วันนี้มาดูหลักการทำงานของเครื่องกรองน้ำใช้แบบไฟเบอร์กันนะครับ อย่างแรกที่เราต้องรู้เลยก็คือ เครื่องกรองไฟเบอร์นั้นนะครับ จะมีทางเข้าออกน้ำอยู่ 3 ทางก็คือ ตรงนี้ทางเข้าน้ำและตรงนี้ทางออกน้ำส่วนข้างหลังจะเป็นน้ำทิ้งนะครับผม ขั้นตอนแรกของการกรองน้ำจะไหลผ่านทางน้ำเข้าของถังไฟเบอร์นะครับ ลงมาด้านข้างนี้ แล้วลงมาผ่านการกรองของสารกรองแต่ละชั้น ไปจนถึงก้นของถังกรองนะครับ แล้วจะผ่านตัวนี้เป็นตัวกรองไม่ให้สารกรองออกจากถังกรองนะครับผมออกไปแค่น้ำที่ผ่านการกรองแล้วนะครับ เรียกว่า strainer ล่างนะครับผม จากนั้นน้ำนะครับที่ผ่านการกรองก็จะไหลขึ้นทางตัวแกนกลางของท่อแกนกลางของถังไฟเบอร์นะครับผม ไปออกไปยังน้ำใช้นะครับผมที่ผ่านการกรองแล้ว และเมื่อเรากรองน้ำไปสักระยะหนึ่งหลายเดือนแล้วนะครับ สารกรองก็จะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะครับทำให้ปริมาณการไหลของน้ำที่ผ่านการกรองนะครับผมน้อยลง ดังนั้นเราจึงต้องทำการล้างสารกรองนะครับผม ซึ่งการล้างนะครับผมอันดับแรกเลยคือการเรียกว่า backwash คือการหมุนคันโยกนี้นะครับไปตำแหน่ง backwash backwash นะครับคือการล้างย้อนน้ำก็จะไหลมาทางท่อแกนกลางของถังไฟเบอร์นะครับผมลงมาด้านล่างเหมือนเป็นการกระทุ้งสารกรองด้านล่างนะครับผมเป็นการล้างสารกรองแล้วไปเข้าทางตัวกันไม่ให้สารกรองออกจากถังกรองนะครับ เรียกว่า strainer บน หลังจากผ่าน strainer บนแล้วก็จะออกไปทางน้ำทิ้งนะครับ และให้เราสังเกตว่าน้ำทิ้งที่ได้นะครับ จะมีความขุ่นมีดินโคลนอยู่เต็มไปหมดเลยครับผม ซึ่งเราต้องทำการ backwash จนกว่าน้ำจะมีความใสนะครับผม เมื่อน้ำมีความใสแล้ว เราก็ทำในขั้นตอนต่อไปนะครับผม เรียกว่าการ fast rinse ครับ การ fast rinse คือการหมุนคันโยกนะครับ ตรงนี้ไปยังตำแหน่ง fast rinse fast rinse คือการจัดเรียงสารนะครับผม ซึ่งเมื่อเราโยกคันโยกไปยัง fast rinse แล้วนะครับ น้ำเข้าก็จะออกมาทางนี้ ทางนี้ ออกมาด้านบน แล้วทำให้สารนะครับ เกิดการจัดเรียงกัน แล้วก็ลงมาข้างล่างเข้าทางท่อแกนกลางนะครับ แล้วก็ออกไปยังน้ำทิ้ง จากนั้นรอจนกว่าน้ำทิ้งจะใสนะครับผม แล้วเราค่อยบิดตัวคันโยกนะครับ ไปยังตำแหน่งฟิลเตอร์ คือการเปิดน้ำกรองไปใช้ในยังส่วนต่างๆ ของตัวบ้านตามปกตินะครับผม